ยุบบ่ มีตึกมีตักบ่
อุ้ยไปก็หนึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลาน้ำกันครับผม เป้าหมายเขาอยู่นี่ครับวันนี้
อืม
เป็นบวกหน่อยถางลงมาครับเปิดไม้ใหม่เลยพี่น้องจะสิหมานว่าหมานครับ
ลอง
เสี่ยงมึงเอาพี่น้อง แต่ทางไตจะสิ ติดปลาหรือสิติดใหม่ครับผมหม่องใหม่ๆครับผม
ลองดู
แต่ปลามันก็มีปุ๊บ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 อยู่
ปลามันบ้วนอยู่เนี่ย
ครับแต่น้ำมันไหลบ่แห้งครับเนี่ย
ไหลค่อยไปละ
ไหลคอยครับมันเนี่ย ให้มาลุ้นน้ำกันครับสิหมานบ่หมานครับผม
ไป
ติดปลาแล้วติดไม้
มาแล้วหนึ่งตั้ว
โอ ติดปลาพี่น้องโอ้
อุ้ยสามสี่
ย
แกงคุยลาม
เอาละ อุ่นใจแล้วพี่น้องแบบนี้
<laughs>
บ่มีไม้แล้วครับ พอจะปลาคุยล่ามอยู่บ่ไม้ไหม
โอ
โอ้แตกไปแล้ว
้นี่ไงไปเลย ปลากีเดิด <laughs>
ตักที่เดือดครับผม แต่อยากได้ย่อกระทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ย่อดำย่อขาวกระโปรงยองย่อครับกองแกงอลูมิเนียมก็ทักเข้ามาได้พี่น้อง ที่จะเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับก็มีจัดส่งคือกันครับผมมีเก็บปลายทางคือกันครับพี่น้องฝั่งลาวครับ อยากได้แบบใดก็ทักเข้ามาได้ครับ ใครบ้านใดก็ใจเย็นๆเด้อครับ เปล่าเล่งไงพี่น้อง ลังมองลังมองฝนก็ตกแล้วครับตอนนี้ โทรมาถามยามใดยายสิได้ย่อครับ บางคนก็ไกลแล้วก็สิส่งครับแต่มื้อนี้ก็สิมีส่งอีกเดี๋ยวมื้ออื่นก็ พร้อมส่งอีกครับ จะทยอยส่งทุกมื้อครับตอนนี้ขอบคุณหลายๆครับที่อุดหนุนครับผม
ต้องติดอีกแล้ว ติดอันนั้นแหละ
ธรรมดาหม่องไม้มันยังบ่
โมโหมันเป็นแบบไหน
ปึ๊บ ปึ๊บ
หัวเสียบมาสามตัวเลย
สามตัวพี่น้อง มันสิได้ปลาก็สิได้ปลาคุยล่ามครับมื้อนี้
ปลายังก็เอา ก้อยมันได้
ลองมือพี่น้องไม้ไหม ต้องทานน้ำมันให้มันแห้งกว่านี้ครับ
ต้องน้ำพุ่ง
ขนาดน้ำบ่ไหลบ่แห้งก็ยังพอติดอยู่ครับ ไม่บ่ปลาคุยราม
มาแล้วหนึ่งตัว มาพร้อมกับปลากีเดิด
ปลากระดีพี่น้อง
ปลากีเดิด
ตึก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 
บึ้งโดดแล้วหนึ่งหนึ่ง โอ้ย
พี่น้อง
สี่ตัว
ปลาเพิ่นก็สั่งไว้แหละพี่น้อง
<laughs> สั่งไว้แต่วานเย็น
เดี๋ยวมาว่านะครับพอดีบ่ได้ฮะ
เฮ้ย
ตีบ่พี่น้อง ยุบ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 แล้วครับ
นานสี่
นี่สี่ตัวพี่น้อง
ปลาที่มีโดด
คุยราพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับเนี่ย แต่ยังกับบ้านนี่เห็นครับมันก็ยัง
ยังไม่เห็นเลยสักตัว ขึ้นมาดอก
คุยล่ามผมมาโลดไหมคุยล่ามนี่แหละตัวงามอยู่มันเนี่ย
ตายังก็เอามา <laughs> ได้หมด ยุบแล้วยุบแล้ว ตึก
หัวแข็ง สองตัวครับผม มาอีกบ่ตึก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 
ตึกแล้ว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 
ปึ๊บ
ปลาอะไร โอ
โอ้
ย นอนอ้วนปุ๊กมาเลย
แจ่มซ้ำพี่น้องเอ้ย นึกเป็นปลาไง นึกเป็นปลากายมาลงเขา
<laughs> สิมาบ่น้ำตื้นๆนี่
มันตื่นๆบ่มาแล้ว
น้ำมันตื้นทางเนี้ย โอ้มันอยู่ทางกลางมัน
แจ่มซ้ำ
โอ้ปลายังอ่ะ ปลายังแล่นกลับอยู่
ปลาหน่อย
ตึกแล้ว ตึกแล้ว
ตึกแล้ ว
เฮ้ยปลาหมู
ปลาหมู
ปลาหมูปลาหมู เห็นไหมนะปลาหมู
เกี่ยวมันเกี่ยวครับเกี่ยวนี่
<laughs>
โอ้ยกระดามหน่อยพี่น้องเอ้ย ไปเลย
เอาปลาหมูออก ติดกินกันเขาเคี่ยว
เอออย่าตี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  อย่าตีนะ เออ ปัดกับปวดขึ้นกันนะพี่น้องเออหวายตัวละ ปักมือ หัวแข็ง จักตัวรอบนี้ครับจักตัวจักตัวรอบนี้จักตัว
ตึกแล้ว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 อุ้ย <laughs> โอ้ ปลากีเดือดมาพร้อม
บัวหลอดจักตัวพี่น้องรอบนี้
เออ
บอกเขาอยู่ได้พี่น้องมันเงียบ เงียบดีครับแถวเนี้ย
ไม่มีผู้คนดี
เงียบจนว่างเว้งแหละครับผม
<laughs> แต่ใครมาคนเดียวอย่ามาเด้อ เป็นตาย่าน
เงียบขนาด ตัวใหญ่บ่คันขึ้นเลยมื้อนี้
ปลาใหญ่ยังไม่ขึ้น ตรงนี้ยังไม่ค่อยขึ้นเลย
น้ำมันเบาด้วยมั้ง โอ้ขึ้น
ตัวใหญ่วะ
บ่ใหญ่บ่แม่นตัวนั้นดอกตัวนี้ก็ใหญ่เติบอยู่
ตัวนั้นจะตีน้ำกระจายเลย
จ่ายอยู่
ตัวที่ขึ้นวาน ตึกแล้ว
สองจ้า หัวแข็งครับ ยกไปก็ฟังเสียงนกเสียงไปพี่น้อง
<laughs>
นกมีหยังดอกมีแต่ปลาพี่
มีแต่ป่านะจ๊ะ ข้างหลังนี่ก็ข้างๆนี่ก็ป่านะจ๊ะ แต่ข้างหลังเป็นทุ่งนา <laughs> หนึ่งตัว
หนึ่งสองตัว
สองสาม
หัวเสียบ
โอ้โห ไซส์นี่พี่เก่งหน่อย
เก่งน้อย ไปยุบไก่พะโล้
ปล่อยมันก่อน ตอนแรกถ้าไม่มีคนลงขายก็จะชวนพ่อไปลงฝั่งนู้นก่อนนะ
มีคนลงขายไง ว่าจะไปทางคนหลังก่อน
เอ้ามีด้วย
<laughs>
โอ้โห
ปลาหมูอีกแล้ว
ปลาหมูอีกแล้ว ตัวสวยดีด้วย แล้ววันนี้คือปลาหมูมาเรื่อยเลยวะ
ตัวงามๆอยู่ปลาหมูรุ่นนี้ใครอยู่ โอ้ยปลาเล่นไฟหน่อยพี่น้องเอ้ย
มันบ่โตจักเทื่อ มันบ่โตจักเทื่อ
ขอแต่ลูกมันครับมันนี่พ่อแม่มัน
ตัวซ้ำฟ้ามือค่ะเนี่ย ติดติ่งไม้อ่ะลาน้ำเยอะๆหน่อย ตึกแล้วตึกแล้วอุ้ย
อีกแล้วโอ้ ยไปเลยพี่น้องเอ้ย เอียงมานำเขาอีกบาทเนี่ย
ปลาหลาดน้อย <laughs> ปลาหลาดน้อย
ปลาหลาดน้อย
ปลาสลาดน้อยจ้าพี่น้อง ทำไมไม่ขึ้นบนบกว่าโดน ขึ้นบกค้างยาไว้
เอาละปล่อยไปตัวนี้
<laughs>
โอ้ยประหลาดหน่อย
มาน้ำเขาอยู่
ไป
แม่น่ะแน่มา
ตึกหรือบ่ตึก ตึกบ่ตึก
เอ้า <laughs> เมื่อยน่ะกองยุงล่าง อีกามาพร้อม ไม่ต้องมาก็ได้อีกานะ <laughs> เปลี่ยนเป็นปลาสร้อยซะ
ฟืบ
อุ้ย เกือบ
เกือบพี่น้องเอ้ย
เกือบเกือบ
ทำไมมันไปเสียดายเลยตัวนี้
<laughs> ดีนะมันโดดชนหูยอฝั่งนี้ <laughs> ติดเหงือก
ติดเหงือกขึ้น นึกว่ามันโดด
คิดว่าจะออกแล้วนะเมื่อกี้
พ้นนะ
<laughs> โดดจะสูงติ้วเลย โดดจะสูงริ้วเลย
ตีมาพี่น้องยุบบ่ยุบบ่ยุบยุบบ่ยุบ โอ้โหมีอยู่มีอยู่มีอยู่ไปที่ไหน
<laughs> บยุบจะมีปลา มีทั้งเล็กทั้งใหญ่มา
กันไปครับ2 เส้นเคิงครับนี่ กินแบบนี้นะ
สองเส้นไม่ไหวยกไม่ไหว
บ่ ยกมันหลายปีเลยพี่น้อง2 เส้น บ่ยกเลยล่ะบ่ยกเลย ยกแต่ตอน หายกย่อใหม่ๆครับใส่2 เส้นอยู่ หลังๆมานี่ก็บ่เอาเลย2 เส้นครึ่งอย่างเดียวครับ2 เส้นครึ่ง3 เส้นครับ ยกง่ายพี่น้อง
ถ้าปลาตัวโตก็อยาก3 เซนอยู่
แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับ
ใช่
บางมงบางหมอนปลามันตัวบ่ใหญ่นะครับ ก็ต้องใส่เส้นหนึ่งเส้น5เส้น7จังซั่นครับผม2 เส้นนะฮะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ2 เส้นมันยกสบายพี่น้อง2 เส้นครึ่ง
เมาปลาอะไร นี่ปลาตะเพียน
ฟึบ
ติดกระโดงหลัง วิ่งทืดเลย <laughs> แลนทืด
ยุบปะ มีตึกมีตักปะ
อุ้ยไปซะหนึ่ง
หัวแข็งล้วนๆครับ
<laughs> ไปหนึ่งตัวเลยจ้า หน่วยกล้าตายไป <laughs> ตอนแรกไม่ยุบเลยอะยออะ
นิ่งเลยอะ
ขึ้นมาไม่เหมือนไม่มีปลาเลย จะพ้นน้ำอยู่แล้ว
โดด มันบวชยุบ ขางย่อนี่ก็ล่องมันหันตัว
ฮึม
ตึกอยู่ดอกบ่หลายตัว โอ้โหนี่วะ
<laughs> นี่แหละ เก่งไอ้ที่บวชอะคือนี่เนี่ย ปากิเดิด
ที่เดิน โอ้ตากระจกไป ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
กระจกสองเส้นเครื่องติดก็คิดเบิ้ง ขนาดใด ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว โอ
โอ้
้
โหหัวเสียพี่น้องเอ้ย
โห กองอยู่ข้างล่างรู้ไหม แกงคุยหลามเอาล่วง มันมีขยงด้วยตัวหนึ่ง
เสียง
นะ
บ่ค่อยขึ้นพี่น้องปลากระแยงมัน ใส่กับพี่ล่ามนี่แหละ
ปลาคุยหลามเสียอย่างเดียวหัวมันจะเสียบ
มันดีมันบ่โดด มันมามันได้วัตถุตัวพี่น้องพี่ล่าม
เนี่ยมันเสียอย่างเดียวมันคอยจะติดหัวมันหัวมันเสียบ
ครับ มาบ่รอบเนี่ย มาบ่ มาแล้ว
ตัวหนึ่ง
เก็บที่ครับเรา ตัวเดียวเลย
ไม่พาเพื่อนฟ้าฝูงมา
ตัวนี้ไง
เหวี่ยงไปไกลว่ะ <laughs> นอนอยู่ข้างล่าง เอาเฮียไปเลยตัวนั้น
ตัวน้อย
พ่อลงไปเรื่อยหรือว่าน้ำมันลงมันขึ้นมา
ลงไปเลยแล้วมั้ง โอ้ย
อุ้ย <laughs> มายังไงอ่ะ
ส่งสัญญาณเลย
ยอไม่เคยจริงไม่เคยยังเลย มาจนจะพ้นแล้วกระโดด
โอ้ยเกี่ยวเลยปานเดี๋ยวนะ
ไป ตะมังน้อย
ขามลง
ปลาตะมังน้อย
ติงบ่ติง ติงแล้ว
หนึ่งตัว สองสามตัว
โอ้โห
<laughs> สี่ <laughs> สร้อยอย่างเดียวก็สี่
ทีเด็ด
ปลากีเด็ดอีกหนึ่งตัว โอ้ตะเพียน ไปซ้ำ
โอ้
อุ้ยเร็วหัวเสียบเร็วเร็วเร็ว ครึ่งหนึ่งเร็วเร็วเร็ว
มาถือป้องขาด โอ้ยแต่เพี้ยนไปแล้วพี่น้อง
ตัวใหญ่ด้วย
ยังดีมาโดดโซ่อยู่
โอ้มีด้วยอ้าวอุ้ย
แต่รถ
เฮ้ยไหลลงไปแล้ว <laughs> ลงแล้ว เอา
ไปเลย
หายไปเลย พ่อ โอ้ไปแล้ว ยังเหลือยังเหลือยังเหลือ
ใส่ตะเพียนพวกนี้
สวย มันโดดออกจากมุมนั้นอะ มุม
ตามกระมวลมุม
<laughs> มันโดดออกจากมุมนั้นอะ หมุนหมุนปากมันให้มันหาเราเลย นั่นแหละ เวลาเทเทง่าย ฮึม ฮึม ปลายัง
ปลาอีหยัง ปลาอีหยังเนาะปลาอีหยัง
ปลายัง โอ้ <laughs> คิดว่าปลาโต <laughs> กระตุกอะ แบบดิ้นเนี่ยยอยุกเลยอะ
สองงัดแล้วนะมันปลาใหญ่มันเสียดายอยู่เนาะ
เออ คิดว่าปลาใหญ่นะ ยอยูบไปละ ยุบ
หางปลา
ตึกแล้วโอ้บิดพลิกไปอีก
ปลาแล้ว พลิกไปอีก ปลากี่เดือน
เหลือแต่ปลากินเดินไปให้ เอาไปยุใหญ่ขนาดนั้น
ไปพี่น้องตัวยังไงครับปลากี่เดือน
ปลากินเดินใหญ่ขนาดนั้นเอาไปรถ นี่ กองอยู่ข้างล่าง
ลงมาลงมา จังยังไงโดดบ่โดด ตึกบ่ตึกตึกละตึกละตึกละ
เอาดีไงโดดอยู่นี่
เรียนจ้า
ปลาตะเพียน เอาจับไปดี
เดี๋ยวตัวหน่อยพี่น้องตะเพียน
ตัวใหญ่ย
ตัวใหญ่โดดบ่ทัน
กไม่ทันมัน โดดสูงโพดเว้ย โดดคักโดดแน่ อุ้ยเกือบ
โดดแต่หูนี่แหละ
หูนั้นมันต่ำมันชี้ <laughs> ขามันชี้
ขามันขี่พี่น้องขาย่อไปแล้วครับผม
ขายอเดี้ยงแล้ว ขามันชี้ข้างนึง
โดดบ่โดดโดด
อุ่นโดดบ่ให้โดดอ่ะ โดดบ่โดดแซว
โหมีปลาพี่น้อง เอาบ่ทัน
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไปซ้ำ คราวหลังก็อย่าบอกว่าอย่าโดดอย่าโดด <laughs> ดึงเอาเถอะ ไม่รู้ละ
เดี๋ยวแย่งสองตัวพี่น้องรอบนี้
โอ้โอ้ทำไมทำงั้น คือยอมหมุนติ้วเลยอะ
ยกไปยกมากก็สิเบิดแห้งเลยพี่น้อง ก็ตีเรื่อยๆพี่น้องนี่ ตัวหนึ่งสองตัว บางทีก็มาเป็นฝูงฮะ บางทีก็หายไปสองทีก็กลับมาอีก ก็ถือว่าใครครับพออยู่ได้อยู่
ไม่เอาสปอนเซอร์ใส่กระปุกมากิน
เสียงเนี่ย
เสียงไง
เต็มอายาพี่น้อง เต็มกองโฟมครับผม หมาอยู่ครับมันนี่ตัวงามพี่น้องปลา ตัวงามครับผม
มีแต่ตัวโตๆดีจัง
โอเค
ออกไป
หล่นลังโฟมเลยพี่น้อง
โอ้ หล่นกะละมัง
นี่ได้ยินเห็นแล้ว หล่นลังเลยครับผม ปลากระแยงบ่ค่อยหลายพี่น้องมันนี่ ปลากระแยงบ่ค่อยติดเลยครับ แต่ปลากระดงปลากระดีก็พอได้ทอดครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใจให้ครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับผม